สวัสดีค่ะ มื้อนี้เมกะพาพี่พาน้องเข้ามาเก็บผักหวานเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นผักหวานที่ แม่นะคะเพิ่นปลูกไว้ข้างๆกับลอกมะพร้าวนะคะ ปลูกไว้บ่หลายนะคะ ประมาณ สามสี่แถวนะคะ พอได้เก็บนะคะพอได้เก็บกินพอได้ อ่าบ่ได้ขึ้นไปโคกไปภูนะคะ เพราะว่า เพิ่นก็เฒ่าแล้วนะคะ เพิ่นก็เลยว่าเก็บ ไว้ปลูกไว้เก็บกินนะคะใกล้ๆบ้าน
โอ้ใบล้น
นี่ก็จะเป็นยอดมัน
เขีย เขียหลุดใบ
เหลี่ยมหยาบหยาบค่ะถือฝนพูดนะคะ แม่เอามาเบิ่งนะ เนี่ยค่ะ ยอดผักหวานที่เขาปลูกกันเอง ถ้าเป็นสื่อกะ สี่สิบห้าสิบบาทอยู่นะคะเดี๋ยวนี้ กำใหญ่ขนาดนี้เนาะ นี่แม่ก็จะ เก็บไปแกงใส่เที่ยงเนาะค่ะ แกงใส่ หน่อไม้น้อย ข้างล่างนั่นก็แม่นเนาะค่ะเนี่ยแต่ว่าบ่ค่อยเห็นนะคะเพราะว่าหกเมตรบ่ได้มาทำความสะอาดอีกเนาะค่ะ เพราะว่าเพิ่งทำความสะอาดไปเมื่อ ใดๆนั่นเขาก็ขึ้นอีกแล้วนะคะเพราะว่าฝนตก เล็ง ตอนนี้ก็คือทำความสะอาดให้บักพร้าวอยู่แล้วก็ใส่ปุ๋ยอยู่นะคะ ก็จะมีเวลาก็จะมาเฮ็ดตรงนี้พร้อม อันนี้ก็ถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะค่ะสำหรับการปลูกผักหวาน แม่กับแม่ก็ซอยกัน เพาะเมล็ดแล้วก็ลงปลูก ก็เป็นครั้งแรก นี่นะคะ
เบิ่งต้นนี้นะ
เบื้องต้นนี่ค่ะเนี่ยเหลี่ยมหยาบหยาบอยู่คน นี่ ยอดอ่อนๆนะคะอัน
โอ้หลายแล้ว กินเบิดบ่แล้วนะ
เบิดเก็บไปหลายๆแกงใส่หม้อ นะคะ อ่อนแบบนี้ค่ะแซ่บ ใบแก่ๆแม่ก็มักเก็บไปผัดนะคะผัดใส่ไข่ก็แซ่บเพื่อนค่ะมันมัน ใบแก่ๆ
พอแล้วเรื่องหลานละ อันนั้นซุ้มดงปีไก่นั่น
อันนี้ก็ซุ้มลงปีกายนี่ค่ะนะ
ซุ้มปวนปีไก่
นี่จะเป็นล็อต
ซุ้มปวน
ล็อตหลังปีหน้าก็สิมีหมักอ่าผักหวานได้เก็บหลายกว่าเก่านะคะเนี่ย
ปีไก่ได้ย้ำย้ำย้ำ
นี่ ที่เป็นนั่นกระถางดำๆนี่คือหลุมผักหวานเบิดนะคะ แต่ว่ายังพันได้ค่อยชัดปานใดนี่ มันปนหญ้าอยู่ งามอยู่ค่ะ เดี๋ยวอีกจักหน่อยก็จะมาทำความสะอาดนะคะ นี่ต้นนี้ ต้นนี้ก็เด็ดเลยนะคะต้นน้อยๆแบบนี้ เด็ดเดี๋ยวเขาก็จะแตกใบขึ้นมา แตกใบคือเสียดให้เขาได้หลายกิ่งขึ้นกว่าเก่านะคะไม่ต้องเสียดาย เฮ็ดให้เขาแตกยอดกว่าเก่า
โอ้ยมือบ่ห่มเนาะ
กำไงค่ะ
ว่าสิไว้อันนี้
มือบ่หุ่มแล้วว่าสัตว์แม่วะพูดนะคะอีกอะ นี่อีกต้นนึงค่ะพูดนะ นี่ ต้นนี้อีกต้นนึง ยอดกำลังอ่อนเนี่ย มีผักหวานเก็บกินนะคะใกล้บ้าน
ทุกอย่างมันน้ำมันน่ะ
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเมย์ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะคะเป็นคลิปสั้นๆนะคะช่วงหลังๆเมย์แทบจะบ่ได้อัพคลิปเลยนะคะ แทบจะบ่ได้อัพคลิปเลยก็จะเป็นคลิปสั้นๆเนาะค่ะ สำหรับคลิปพาเก็บผักหวานนะคะ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้อ่าพวกเขานะคะทำคลิปใหม่ๆสาระใหม่ๆออกมาให้พี่ๆเพื่อนๆชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ